ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะการดวลไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับสะสมเงินไว้แล้ว หนึ่งหมื่น บาทวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยเขากันเลยกับไม้นนทพันธ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชนะการดวลครั้งแรกไปแล้วแต่เสียไปหนึ่งตัวช่วย
ครับผม เรียกได้ว่าหืดจับเลยครับผม
อืมตอนนั้นตกใจเลยไหม
ก็ตกใจด้วยครับมันคำถามแรกแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเรามองผิดหมวดไป
อ่านะฮะเครื่องยังไม่ร้อน
ครับผม เครื่องยังไม่ร้อน
ตอนนี้เลือกการดวลครั้งที่สองแล้วคือดวลกับคุณโต๊ด
ครับผม
หนุ่มวิศวกรของเราหนักใจไหม
คุณโต๊ดเนี่ยผมไม่ค่อยหนักใจ ผมกลัวคุณตรงมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ
ครับ
ไม่ดีไม่ดีเออเอาล่ะต้องมาดวลกันต่อพร้อมไหมฮะไม้
อ๋อเหรอครับ พร้อมครับ
เอาล่ะครับถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับไม้นนทพันธ์ ยังอยู่ในก้าวที่สองสู่เงินล้านของไม้นนทพันธ์นะครับส่วนคุณโต๊ดนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาดวลกันต่อเลยครับคำถามต่อไปเป็นของคุณโต๊ดครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ข้าวหลามหนองมน
ชลบุรีครับผม
ถูกต้องครับ แม้ว่าวันนี้มานิ่มๆนะฮะวันก่อนยังแบบมีท่าอยู่เลย วันนี้นิ่มๆทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อให้ให้คุณไม้กลัวครับผม
อ๋อ
จับทาง
ใช้ความสงบ
นิ่งสยบ
จับ
ใช่ครับ
อ่าสยบความเคลื่อนไหว
เพราะเมื่อกี้คุณไม้บอกว่าไม่ค่อยหนักใจครับ
อืมเอาล่ะเดี๋ยวจะหนักใจหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์กันคำถามต่อไปเป็นของไม้นนทพันธ์นะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีถูกต้องครับเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
เออเนี่ยจะถามมานานแล้ว
ทำไมครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีทำไมไปอยู่เพชรบูรณ์นะทำไมไม่อยู่วิเชียรบุรี
วิเชียรบุรีเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
อำเภอ
อ๋อ
ฮะเราก็เลยเรียกชื่ออำเภอ
ครับ
แต่ว่ามาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
จิตใจปุ๊บต้องใส่จะคิดถึงแฟนนะเนี่ย
พี่เอ ยิ่งพูดเดี๋ยวผมยิ่งยิ่งกังวลนะฮะตัวไม่มาแต่เขาอาจจะลอยมาได้
ถึงจะลอยมาก็คงจะเป็นหัวกับไส้อะฮะ
ตอนนี้เขาจามอยู่ที่บ้านพอดี
ใช่
ปล่อยให้บนเวทีเขาคิดถึงคุณอรชรกันไปก่อนส่วนพวกเราแวะพักทานไก่ย่างวิเชียรบุรีสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อนะครับ
นี่วันหลังให้เขาอ่านให้จบก่อนก็ได้ แหมเก่งเกินมนุษย์
คุณโต๊ดรู้จักดี
อ่าดีครับ โอโน่เนี่ยรู้จักมากเลยโอโน่ โอ้ my god
อะไรเนี่ย
ขอบคุณพี่เอชัยยามากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเล่นกับบอสผมอย่างนี้ได้ไงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วครับ
แล้วเร็ว
ผ่านครับ
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทริสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดยยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกาต์ แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
ยังอยู่ในก้าวที่สองสู่เงินล้านของไม้นนทพันธ์นะครับส่วนคุณโต๊ดนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาดวลกันต่อเลยครับคำถามต่อไปเป็นของคุณโต๊ดครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ โอเอ๋ว
อะไรอ่ะ
โอเอ๋วไง
อ๋อโอเอ๋วภูเก็ต
ถูกต้องครับ
อ่า
มันคืออะไรครับพี่เอผมไม่รู้จัก
มันเป็นขนมหวานนะฮะเป็นขนมหวานจริงๆคล้ายๆวุ้น
ครับ
อ่าคล้ายๆวุ้นนะครับใสๆอย่างนั้นแหละครับมีน้ำแข็งใสปดข้างบนด้วยมีถั่วแดงนะอ่า
โอ้ พี่เอ็มเคยทานนะฮะ
ไม่เคยทานเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่เชนที่กองอยู่เลยใช่เรื่องโอเอ๋วอะ
เอาเหรอโอเอ๋วด้วยเหรอโอเอ๋วใช่
เรื่องโอเอ๋วโอเอ๋วนะครับคุณโต๊ดรู้จักดี
อ่าดีครับ โอโน่เนี่ยรู้จักมากเลย
อะไรนะ
โอโน่ โอ้ my god
อะไรเนี่ย
เขามีท่าด้วยนะเขามีท่าด้วยนะ
ทีแรกว่าจะเชียร์แล้ว
เออ
ดูไปดูมานี่บ้าดีกว่า ชัดๆหน่อยพูดอะไรชัดถ้อยชัดคำ
ทุกคนงงเลยทุกคนหันหน้ามองหน้ากันเฮ้ยตกลง
เออมันคืออะไรวะ
เฮ้ยเข้าใจเปล่าวะอ๋ออะไรอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่เล่นแล้วครับ
เออ เอออ้าว
คือถ้าเอาใหม่ก็จะไม่เล่นแล้วไง
นึกว่าจะเล่นก็เล่นนึกนึกจะไม่เล่นก็ไม่เล่นซะงั้นเอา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 
เออ เอาล่ะคุณโต๊ดตอบถูกแล้วคำถามต่อไปกลับมาที่ไม้นนทพันธ์นะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ เค้กปลาช่อนถูกต้องครับโอ้โห
สิงห์บุรี
พูดเลยสุดยอด
นี่ถือว่าตอบก่อนจะอ่านคำถามอีกนะ
ครับ
มันดูอักษรเนี่ยมันเดา
เดี๋ยวเสียเวลาคุณโต๊ดเขาครับ
โอ้โห
เล่นเร็ว
ผมไม่รีบครับไม่รีบ
เค้กปลาช่อนก็เลยไม่ลาปลาเผาไปหน่อยสิงห์บุรี
ครับผม
อ่านะครับเค้กปลาช่อนอยู่สิงห์บุรีนั่นเอง กลับมาทางคุณโต๊ดครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กล้วยตาก
พิษณุโลกครับผม
ถูกต้องครับพิษณุโลกครับ กลับมาทางไม้นนทพันธ์ครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ หอยชักตีน
กระบี่
ถูกต้องครับกระบี่ครับ
แฟนแฟนคิดเหมือนที่เอ็มคิดใช่ไหม
เดี๋ยวนะทำไมทำผู้หญิงผู้หญิง
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับสองสาว
เปล่าเปล่า
อะไรฮะอะไรฮะ
เห็นน้องแพนยิ้ม
อย่าคิดแบบนั้นนะอย่าทะลึ่ง
อันนั้น อันนั้นสระบุรี
เออมันไม่ใช่กะหรี่
อ่ากะหรี่ปั๊บ
ปลากระดีปลา
ปั๊บไม่ใช่
ครับผม
กระดีปลากระดีอะไรอย่างงี้ไงมีหอยก็ต้องมีปลาอ่า
เหรอไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่คือกะบี่ครับ
อ่า
กระบี่เอาโอเค
อ่ากระบี่นะครับถูกต้อง
หอยชักเท้า
อ่า
พูดตีนก็ไม่ได้น่าเกลียดหอยชักตีน ชักเท้า
เป็นคำสุภาพเอาล่ะไม้ตอบได้แล้วคำถามต่อไปเป็นของโต๊ดนะครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ซาลาเปาทับหลี
ระนองครับผม
ถูกต้องครับระนองครับ
เน่เน่
เริ่มอองแล้ว
ทับหลีเป็นอะไรครับ
พับหลีก็เป็นซาลาเปาไงครับ
รู้ ความหมายคำว่าทับหลีมันคือที่ไหนอะไรยังไง
ซาลาเปาทับหลีเนี่ยทับหลีเป็นชื่อของหมู่บ้าน
ครับ
หมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านขายซาลาเปาหมด
ก็เลยชื่อหมู่บ้านทับหลี
อ่าใช่นะครับซาลาเปาทับหลีก็เลยเรียกกันมาเรื่อยๆเอาละครับตอบถูกแล้วกับโต๊ะเรียบร้อยกลับมาทางไม้นนทพันธ์กันบ้าง
ครับผม
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ขนมบอก
สงขลา
ถูกต้องครับสงขลาครับ กลับมาทางคุณโต๊ดบ้างนะครับตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปลาแรดสแกกรัง
อุทัยธานี
ถูกต้องครับโอ้โห ตอนแรกเหมือนทำหน้าเหมือนแบบงงๆนะฮะ
งงครับ
อ๋องงจริงเหรอฮะ
จริงครับจริง
อ๋อนึกว่าแบบหลอกให้ไม้ตายใจ
อ๋อครับผม
งงจริงแต่ก็ตอบถูกจนได้นะครับอุทัยธานี
พี่โหน่ง พี่โป้งเหน่ง
โหน่งไหนอะ
พี่โป้งเหน่งงงไหมครับ
ไม่งงครับสแกกลางก็อุทัยอยู่แล้ว
อ๋อ
วัด
นี่
ครับผม
สแกกลางก็มี
มันมีแม่น้ำใช่ไหมครับแม่น้ำอยู่ตรงกลาง
ใช่ถูกต้อง ครับผม
อ่านะครับปลาแรดสแกกรังนั่นเองอุทัยนะครับ
ปลาแรด แรด
กลับมาทางไม้นนทพันธ์ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ
อุตรดิตถ์
ข้าวแคบ ถูกต้องครับอุตรดิตถ์ครับ
อิตาลาดูด
นี่วันหลังให้เขาอ่านให้จบก่อนก็ได้ แหมเก่งเกินมนุษย์
ครับผม เดาเอาฮะเดาเอา
ยังไม่ทันอ่านเลยฮะ
เออ
ตอบซะแล้ว
เก่งจริงๆ
นี่ทางบ้านเขาฝากมาว่าเขาอยากจะทายไปด้วยใจเย็นๆนิดนึงได้ไหม
เออ
ได้ครับ
เออนะฮะแม่
ขอแค่พี่เอเอ่ยปากได้หมดทุกอย่าง
อ๋อเหรอครับไม่เป็นไรรีบตอบให้ถูกอะดีแล้วผมกลัวคุณจะตอบไม่ถูกกันแหละ เอาล่ะตอบมาแล้วนะครับข้าวแคบอุตรดิตถ์ถูกต้องคำถามต่อไปเป็นของคุณโต๊ด
โต๊ดสู้
ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
อ่า
มังคุดคัด
นครศรีธรรมราชครับผม
ถูกต้องครับนครศรีธรรมราชนะครับของดีของขึ้นชื่อเลยมังคุดคัดนะครับกลับมาทางไม้นนทพันธ์ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ กระยาศาสตร์
กำแพงเพชร
ถูกต้องครับโอ้โหนี่ก็เร็วจริงๆ
เมืองกายศาสตร์
กลับไปทางคุณโต๊ดครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
โอ้โห
ลอดช่องวัดเจด
โอ้โห
สมุทรสาครครับผม
ถูกต้องครับสมุทรสาครครับ
อร่อยมาก ช่องวัดเจด สมุทรสาคร
ครับ
ตรงมหาชัยนี่เอง เคยไปกินประจำ
แม่คุณโป้งเหน่งน่าจะมาตอบเองนะ
นี่ผมชอบมากเลยข้อนี้
เออ
ทำไมไม่เป็นเนี่ย
เดินทางรอบประเทศมาแล้ว
เออไปมาทั่วไปแล้วอะไรของกินแบบนี้แล้วช่องวัดเจด
สบาย
ถามว่าพระดังในจังหวัดนี้อะไรอะ
พระอะไรครับ
วัดกาหลงหลวงปู่สุดวัดกาหลง
อืม
สมุทรสาครนะถ้าถามเรื่องพระผมก็ตอบได้หมด
อืม โอ้โห
นี่ไง
นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าถนัดหมวดไหน
ครับผม
อ่าแล้วครับแต่แต่ไม่ได้หมวดนั้นหรอกครับอ่านะฮะ
แต่ไม่มาหรอกไม่มา
ผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
ถ้าเป็นอรชรนะเขาอาจจะให้
อืม เอากลับมาทั้งไม้ดีกว่า ตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ โคขุนโพนยางคำ
นี่
สกลนคร
อื
ถูกต้องครับสกลนครครับ
ม ตอนนี้ก็ที่ไหนนะโพยางคำ
โอ้โห มาไม่มีสละให้ผมเลยครับ
แต่ก็ตอบถูกจนได้
ก็เก่งคนเก่ง
พอนึกนึกคุ้นๆดูครับ
นี่ถือว่าไม้นี่ความรู้รอบตัวดีทีเดียวเอาละครับการดวลครั้งนี้ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ
ขอบคุณพี่เอชยามากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับบอสผมอย่างนี้ได้ไงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วครับ
แล้วเร็ว
ผ่านครับ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่สองของไม้นนทพันธ์นะครับดวลกับนักสู้จากทางบ้านคุณโต๊ดนะครับยังอยู่ในหมวดของดีของแต่ละจังหวัดกันอยู่นะครับกลับมาดวลกันต่อเลยครับไม้ครับหันมาเจอกันเลยเมื่อสักครู่ไม้ตอบถูกไปแล้วนะครับคำถามต่อไปเป็นของคุณโต๊ด ตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นิ้วเล็กที่สุดของนิ้วทั้งห้า
ก้อยครับผม
ถูกต้องครับ มีโชว์ด้วยเล็กที่สุดฮะเล็กที่สุดนะฮะนิ้วก้อยนะครับอ่าละครับถูกต้องกลับมาทางไม้ครับ
อ๋อนิ้วก้อยครับ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ย้อยลงแขวนอยู่
ห้อย
ถูกต้องครับห้อยนะครับ กลับไปทางคุณโต๊ดครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มาก
น้อยครับผม
นี
ถูกต้องค่รับ กลับมาทางไม้นนทพันธ์ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ สอดด้วยได้
ร้อย
ถูกต้องครับร้อยนะครับ แม่เห็นคำถามแล้วมีชะงักไปนิดหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะอะไรนะฮะแล้วก็ตอบมาถูกจนได้ร้อยนะฮะ
เขากลัวออกออกอักขระไม่ถูกร้อย
อ่านะครับชัดเจนด้วยกลับไปทางคุณโต๊ดครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ต่ำกว่าโดยคุณสมบัติรูปสมบัติหรือตำแหน่งหน้าที่ถูกต้องครับด้อยนะครับ
ด้อยครับผม ด้อย
กลับมาทางไม้นนทพันธ์ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ คำพูดมักใช้ประกอบกับคำอื่น
ค่อย
ไม่ใช่ครับ
บ่อยน้อย
ไม่ใช่ครับ คำพูดมักใช้ประกอบกับคำอื่น
ย้อย
นึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วครับ
แล้วเร็ว
ผ่านครับ
ผ่านนะครับกลับไปทางคุณโต๊ดครับคำพูดมักใช้ประกอบกับคำอื่น
อ้อม
ไม่ใช่ครับ
เร็วเร็วเร็ว
นึกดีๆครับคุณตอบอะไรกันมา
ค้อม
ไล่ไปเรื่อยๆครับเร็วครับสิบวินาทีสุดท้ายแล้วเร็ว
ด้วย
ไม่ใช่ครับเร็วครับ
ถ้วย
ไม่ใช่ครับเร็วครับ
อะไรวะ
เร็วครับ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วครับนึกอะไรได้พูดมามาเร็วครับ
ถ้วย
หมดเวลาครับ เงียบกันเลยคำพูดมักใช้ประกอบกับคำอื่นถ้อย ถ้อยคำถ้อยความ
ถ้อยพังเพย
ประกอบกับคำอื่น
อ่านะฮะ
โอเคครับ
ผมจะจำคำนี้ไว้
ถ้อย ถ้อยนะฮะ นี่ขนาดเรียกว่าคุณต้องใส่แค่ตัวอักษรเดียวนะครับยังไล่กันไม่ถูกเลย
โอ้เมื่อกี้ยาวๆยังได้
เออ นะฮะ
มันไม่น่า
ยากจริงอ่ะ
คุณตอบกันมาหมดอะน้อยด้อย คำนี้ใส่แค่อักษรเดียวเท่านั้น
ถ้อย
ถ้าผมมีผ่านนะผมก็จะขอผ่านไปพี่โป้งเหน่งเลยครับผมมั่นใจ
เฮ้ยเกี่ยวแล้ว
ผ่านมาคุณโป้งเหน่งตอบได้นะ
แม่มันถ้อยนะถ้อยนะ
เออเออ
ถ้อยพังเพยอย่างไรเพลงเขามีอยู่
เออนะฮะ
ครับผม
เนี่ยทำไมทำไมไม้นี่ไม่เลือกคนนี้
มันต้องใส่ให้หมดอ่ะมัน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ก็ถ้าผมเลือกพี่โป้งเหน่งผมก็ตกสิครับพี่
โอ้
ไม่จริงอ่ะ
เอาล่ะและในที่สุดนะครับการดวลครั้งที่สองได้ผู้ชนะเรียบร้อยก็คือไม้นนทพันธ์ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ต้องใช้ตัวช่วยถึงจะชนะนะฮะ
เหลือ
ครับ
โอ้โหและตอนนี้เหลือตัวช่วยเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
อันเดียว เอาแล้ว
คุณโต๊ะนะฮะ ความรู้สึกเป็นยังไง
อ่า ก่อนพูดขอยืนตรงนี้ได้ไหมครับ
อ๋อยืนตรงนั้นแหละครับยืนตรงนั้นแหละครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยืนดิเออเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออยืนที่เดิม
ข้างล่างเขา
อ๋อผมรู้สึกมัน
ยืนที่เดิมนิ่งๆ
เดี๋ยวหน้าคว่ำครับเดี๋ยว
เสียวแวบเสียว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคุณ
หน้าคว่ำ
แวบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆอย่าอย่าอย่า
ยืนนิ่งๆนะฮะ
อ๋อจะได้ล่วงสบายใช่ไหมฮะ
อันตรายอันตรายมาก
อ๋ออ๋อพี่เคยล่วงนะใช่ไหม
หัวเคยแตกมาแล้วตรงนี้
อ๋อ
แต่ถ้าเรายืนนิ่งๆเฉยๆจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริงหรือเปล่าครับอ่าผมไม่เชื่อ
จริงครับผม อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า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 
อ่าครับผม
อย่าอย่าลองนะครับ
มือไม้อย่ากางออกไป
มีอะไรอยากจะบอกไม้หน่อยไหม
มีครับผมเมื่อกี้เขาเป็นมอดใช่ไหมครับคุณยักษ์อ่ะผมจะขอเป็นปลวก เอาไว้แทะไม้ป่าเดียวกัน
แต่โทษทีนะครับวันนี้ปลวกต้องกลับลงสู่ดินแล้วล่ะครับผม
นี่
โอ้โห
สุดยอด
นี่ นี่พอชนะพูดได้นะ
เออ
โอ้โห
ปรัชญาเยอะมากไอ้คนนี้
นั่นน่ะสิ
ขอบคุณพี่เอชัยยามากครับ
งั้นลงไปเลยครับลงไปตอนนี้เลยครับ
นี่ถ้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ให้เอาลง
มาเล่นกับบอสผมอย่างนี้ได้ไงครับ ทีมงานครับหนึ่ง
ยัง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 
สองสามกดลงไปเลยครับ
ยัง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 ไม่ให้ลงยังไม่ให้ลง
บิ้วขนาดนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเอาบ่อไปก่อน
นั่นไง
ยืนนิ่งๆ
ขอโทษกัน
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับบอสของผม
ยืนนิ่งๆอย่าอย่า
เออ
อย่าพูดบัดนะ
เราไม่ทำคนจากทางบ้าน
ครับผม
นะเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีเออยืนยืนตรงๆนิดนึงได้ไหมฮะเออยืนยืนตรงๆนิดนึง
ครับผม อ๋อตรงๆครับผมผมต้องยืนอย่างนี้นะ
อะไรนะฮะ
จะได้โล่งสบายสบาย
คุณไหนคุณจะมีท่าอย่างนี้ด้วยเหรอคุณอยากจะลงแบบนี้เหรอ
มา
ได้
รู้สึกสนุกดีครับรู้สึกสนุกกว่าตอนที่เราดูอยู่ทางบ้านเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งอารมณ์ความตื่นเต้นความลุ้นแล้วก็ได้ พบดารานะที่เราชื่นชอบนะครับสนุกครับผมผมว่าคุณไม้ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมไม้ก็เหมือนไม้จิ้มฟันนะครับผมหักไปแล้วหนึ่งคำผ่านนะครับผมผมมั่นใจนะครับที่เหลืออีกแปดคนนะครับสามารถหักคุณไม้ได้แน่นอนครับ
เอาล่ะมาดูเงินค่าหัวกันดีกว่า เสียไปหนึ่งตัวช่วยจะได้เงินสะสมกลับมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นบาท
ชักจะไม่คุ้มเลย
เอ้นี่เหมือนเลือกเก่งนะสองคนก็คนละหมื่นพอดีนะฮะชนะสองคนไปแล้วนะครับสะสมไป
ครับ
สองหมื่น บาท แต่เป็นการชนะที่ต้องใช้ตัวช่วยทุกครั้งเลยทีเดียวเอาละสิ
หืดจับ
เหลือนักสู้อยู่บนเวทีแปดท่านครับหันไปมองรอบๆเลยคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สามของคุณครับไม้
เบอร์ห้าใครทำไมเขายกเบอร์ห้าเยอะจังเลยอ่ะ
ขอเลือกเบอร์ เบอร์หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งครับ เลือกดวลกับเชนเลือกยังมีลีลาเลย
ลีลาครับ เออ
อาจารย์เชนครับอาจารย์เชน
โอ้อาจารย์เชนเฮ้ยคนละคน
ผมติดตามมาตั้งแต่คุณเล่นภาพยนตร์ครับ
ครับผม
เรื่องแฟนฉันใช่ไหมฮะ
บ้า ไม่ใช่
พี่มากพี่มาก
พี่มากครับ
จิ๊บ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 
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เลือกมาแล้วเลือกดวลกับเชน
ครับ ครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกไม้หน่อยไหมครับ
ก็ไม้บอกพี่บอกแล้วว่าใจเย็นค่อยๆเลือกคนอื่นไปก่อนแล้วค่อยมาเจอพี่เดี๋ยวเสียตัวช่วยรู้เปล่า
นี
อ่่าเอานี้ไม่กะชนะเขาเลยเหรอฮะ
ก็ต้องชนะอยู่แล้วครับ
ต้องชนะอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิถ้าไม่ชนะเราจะตกลงไปนะ
ครับผมต้องให้ไม้ตกอยู่แล้วครับ
เอาละเลือกมาเรียบร้อยและนี่คือการดวลครั้งที่สามของไม้นนทพันธ์ครับ
ได้เลย
เอาละครับการดวลครั้งที่สามนะครับของไม้นนทพันธ์ดวลกับเชน เรียกได้ว่ามาจากกองคิวปิดตัวกวนป่วนรักใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอวาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันซีเรียลโฮเกรนแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มเปปทีนยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาที่บริษัท Sense Entertainment นะครับตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์ไม้นนทพันธ์ดวลกับเชนได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีครับกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ ไหนๆก็ไหนๆเป็นการดวลของทีมนักแสดงคิวปิดตัวกวนป่วนรักผมจัดชุดพิเศษมาให้คุณสองคน
ดีนะที่ผมผ่านมาถึงคนที่สามไม่อย่างนั้นข้อนี้ผมคงไม่ได้เล่นแน่ๆนะฮะ
ท่านผู้ชมต้องดูด้วยนะครับถึงจะคิดตามตอบได้นะครับฟังอย่างเดียวตอบไม่ได้ด้วยชุดนี้